PUNNA วันนี้สวัสดีค่ะ เราเปิดมาด้วยที่เราอยู่สตูดิโอเต้นแล้วชื่อ Alpha Studio นะทุกคน วันนี้เราจะมาโยกย้ายออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่ CQK หม่าล่านะ ฮัลโหล
มีผมก่อนนะ
คู่หูคู่บุญการเต้นออกกำลังกายวันนี้
โอเคค่ะ มือละเราเอามือก่อนนะคะ มือฝั่งซ้ายจะเป็นนี้ค่ะ เป็นมองใช่ค่ะ ทีนี้มือขวาจะเป็น1 2แท่ง3แท่ง4 9ชิดใช่ค่ะแล้วทีนี้ แล้วก็ก้าวขาซ้ายลงไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ทิ้งสะโพกสองรอบตอนเราจ้วงอึ๊บใช่ค่ะเป็นหน้าแอนหลังใช่ ทีนี้เรา1 2 3 4 5 6 7 8 9 1ชิด2 9 3จ้วง4ดึง5 6 7 8ใช่ค่ะ ขวาชิด and จ้วงจ้วง and 1ขึ้น ขวาชิดใช่ค่ะ ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 and 2 and หน่วง 5 6 and 7หัน8 and ซ้ายชิด ขวาชิด5 6ไป7เปิด8หัน1 2 3 4เดิน5 6 7ปัด8ไป1 2 3 4 5ขึ้น6ลง7ขึ้น8น้ำหนักข้างหน้า หนักข้างหลัง5 6 and 7 and 8เคาะเคาะเคาะ เกือบตาย นะคะ1 2 3 4 5 6 7 9ขวา1หมุน2แท่ง3แท่ง4 1 5 6 7 8ซ้าย1 2 3หน่วง5 and 7 and 8 and ซ้ายชิดขวาชิด5เด้ง6 7เปิด8 1 2 3 4 5 6 7ปัด8 1 2 3 4 5 6 7 8ข้างหน้า ข้างหลัง5 6 and
เกิดอาการหิวนะคะ ก็เลยแอบกินชิโอปังระหว่างทางไปกิน CQK Hot Pot เดี๋ยวน้องโนเบลกับเด็ดดีจะมาร่วมวงกับเราด้วย ถึงแล้วค่ะ CQK ที่เรารอคอยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าเราสั่งอะไรเรากินอะไรกันบ้างนะ
เป็นบล็อกเกอร์
<laughs> สี่
มีน้ำซุปอะไรบ้างอ่ะ
ขออนุญาตแนะนำน้ำซุปนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าทานเผ็ดขอแนะนำเป็นหม่าล่าเนื้อหม่าล่า oil ค่ะถ้าลูกค้าไม่ทานเผ็ดนะคะขอแนะนำเป็นซุปฟักทองซุปมะเขือเทศค่ะ
เราสั่งทั้งหมด3น้ำซุปนะคะ ซุปกระดูก ซุปฟักทอง แล้วก็ซุปหม่าล่า
โทษนะคะตะเกียบ
มาชิมน้ำจิ้มกัน
อร่อยน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มนี่
เพื่อนบอกว่าอร่อย
เป็น
อร่อย confirm ว่าอร่อย
แต่ไม่เกี่ยวด้วยนะ
<laughs> ทุกคนสิ่งนี้มันคือเต้าหู้ทอดเว้ย คือเราคิดว่ามันกินได้เลย แต่ว่ามันต้องเอาไปต้มก่อนอะ Amazing CQK น่ากินมาก ใช่หรือเปล่า
อันนี้ลง
อันนี้เป็นเส้นฟักทองหรือเปล่าคะ เอ๊ะ <laughs> โอเค
สวยงามไม่มี
เพื่อนๆว่าแตงกวาปกติเขาลงไปไหมคะ
ลงไหมคะ ไม่รู้ค่ะลงแล้ว กลิ้ง อันนี้กินได้ไหม
ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่า แต่เขาบอกว่าเวลาอะไรที่มันใส่เข้าไปในจานมันจะกินได้นะเว้ย
อ๋อใช่ใช่
ค่ะอร่อยมากค่ะ
มาชิมเต้าหู้กัน เต้าหู้หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่เคยเหมือนกัน เต้าหู้ขาว มาเพื่อนชิมพร้อมกัน
กินเลย แม่มึง
ก็เต้าหู้ค่ะ ใส่ซีอิ๊วของจีน
อืม
มาชิม
มึงไม่ว้าวว่ามึงไปอยู่จีนมาแล้วไงมึงแบบ
เอออาจจะเกี่ยวอาจจะเกี่ยว
เออมันแบบเคยกินแล้วอย่างเงี้ยอืม
เออ
อืม
ว้าวไหม
ไม่เคยกินอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็
สวัสดีสดชื่น
เออสดชื่น
สดชื่น เส้นสุกแล้วเหรอ
ไม่สุกมึงแค่นี้เดี๋ยวเพิ่งกิน <laughs> แต่วันนี้กูหิวแล้วกูเออ
หิวแหละ อันนี้คือยังไงอ่ะ มันจะต้องนิ่มใช่ไหม
มันจะต้องนิ่มเพราะว่าเมื่อกี้กูกินตอนที่มันไม่สุกมันแข็ง <laughs> มันจะต้องนิ่มเว้ย
โบบะ มาดูเคาน์เตอร์น้ำจิ้มกันนะคะ <laughs>
อ่ะตัวเล็กไปไหนแล้วอ่ะอ๋อ
นี่
สวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับหิวยัง ยังเหรอ งั้นเบลไม่กินเหรอ
ไม่กินหรอกแต่ว่าหยิบ พ่อลูกมาถึงแล้วนะครับมาเลือกอาหารกัน
ไหนไหน อันนี้คืออะไรหมูบด เป็น มันก็เขี่ยใส่ช้อนดิ
ช่วงนี้เด็กคนนี้น่าบึกนะเนี่ย
ผมครับ
เอ้ยยังไม่สุกเลยค่ะเอาลงอีกลูก
เอาลงอีก แล้วอันไหนที่เอาลงอันนี้นะ
แสดงไม่หิวข้าวใช่ไหมคะ พอแล้ว อร่อยไหม <laughs> เออ
มันไม่ขอเงิน2,000นะ
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้างอร่อยไหมครับ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ล้มแล้ว
พี่จะปัง
เฮ้ยมันห่วงชิโอปังแทนที่มันจะห่วงแม่มันนะ เบล
ชิโอปังจะรอดจริง
ใครนะคะที่ตามมาจากช่องปันนาพาหาธรรมนะคะ เรามีส่วนลดให้ 10% เลยนะคะ แค่แจ้งว่ามาจากช่องนี้สำหรับใครที่ชอบเรียนเต้นแบบในคลิปนะคะ จะเป็นการเรียนแบบ private ค่ะ เรียนเดี่ยวก็ได้หรือจะชวนเพื่อนมาเรียนก็ได้นะคะ ราคาแพ็กเกจอยู่ที่ 4 ชั่วโมง 2,590 บาทนะคะ ไม่มีพื้นฐานการเต้นมาก่อนก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะครูที่นี่นะคะ เริ่มสอนตั้งแต่ยังไม่มีพื้นฐานเลยอ๋อเริ่มได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบเป็นต้นไปเลยนะคะ อายุเท่าไหร่ก็เรียน